สวัสดีครับผมแอมภูริกุลกิจครับผมก็ขอทักทายชาว G Member ทุกคนเลยนะครับวันนี้แอมก็อยู่ที่งานของ GMM Z นะครับผมวันนี้ GMM Z ได้เปิดตัว ช่องทางใหม่สำหรับผู้ชมทุกๆท่านนะครับในการติดต่อสื่อสารหลายๆช่องทางครับผม
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือน
ตอนนี้ GMMZ Pay TV นะฮะคือเราก็มีความพร้อมทุกอย่างในการที่จะลุกคืบหรือว่าเร่ง speed ในธุรกิจ Pay TV ของเมืองไทย ตอนนี้คือGMMZ Pay TV เนี่ยเราก็เลยเตรียมความพร้อมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างของการทำธุรกิจ Pay TV เนี่ยหนึ่งคือเรื่องของคอนเทนต์2คือเรื่องของdelivery system หรือ transponder หรือ การ broadcast นะฮะอันที่ 3 คือเรื่องของแพลตฟอร์ม ถ้าเกิดเราพูดถึงอันที่1เนี่ยอันที่1เราพูดถึงว่าคอนเทนต์เรามีทั้งบันเทิงแล้วก็กีฬา ซึ่งบันเทิงกับกีฬาเนี่ยกีฬาตั้งแต่ปีที่แล้วเราสะสมกับการประมูลมาค่อนข้างเยอะทั้งฟุตบอลเรามีมากสุดถึง 6 ลีก โดยที่มีบุนเดสลีกาเป็นตัวชูโรงว่าบุนเดสลีกาเนี่ยก็เป็นลีกที่มีคุณภาพ เพราะมีทั้งบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ที่เป็นทีมที่เก่งกาจที่สุดในยุโรปเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งคู่ euro 2016 เราก็ได้มาแล้ว qualifier ของทั้ง 2016 ของทั้งบอลโลก 2018 เนี่ยเราก็ได้มาแล้วตั้ง 500 กว่าแมตช์นะฮะบันเทิงเนี่ยเราจับมือกับ Fox International ที่มีช่องมา 30 กว่าช่องนะฮะซึ่งช่องเหล่านี้ก็จะเป็นรวมถึงทั้งหนังดังๆ จากทั่วโลกทั้งฮอลลีวูดทั้งอะไร แล้วก็ซีรีส์ทั้งของอเมริกาทั้งทั่วโลกนะครับแล้วก็มีสารคดี มีการ์ตูน มีข่าว มีกีฬาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นคือคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างครบถ้วนทั้งบันเทิงแล้วก็กีฬาที่เราซื้อมา บวกกับพวกคอนเทนต์ที่เราทำเองที่มันเป็น local content ต่างๆ อย่างเช่นฮอร์โมนที่มีกระแสดังมาก แล้วก็คงมุ่งที่จะทำคอนเทนต์ local ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ Transponder ของไทยคมในเชิงของการ broadcast หรือเผยแพร่ภาพเนี่ยเราก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยคม เพราะฉะนั้นคือเรามีพื้นที่มากมายในการที่จะขึ้นช่องเหล่านี้ และในการที่มีพื้นที่มากมายมีศักยภาพ มีพื้นที่ในการที่จะขึ้นช่องเพิ่มเติมจากนี้อีกด้วยนะฮะในเรื่องของแพลตฟอร์มเราก็จากปีที่แล้วที่เราจุดพลุด้วย euro 2012 ปีที่แล้วนะฮะ ก็ขยายแพลตฟอร์มไปได้ค่อนข้างก้าวกระโดดตอนนี้เรามีเกือบถึง 2 ล้านกล่องทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีการจับมือกับทั้งพันธมิตรที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่นแพลตฟอร์มของมือถืออะไรอย่างนี้ในมุมของการ ให้ดูผ่านมือถือได้ด้วยนั่นคือแพลตฟอร์มของเราก็สามารถดูได้ทั้งกล่องเราทั้งมือถือกับ AIS นะฮะนั่นคือของ องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถรวบรวมเป็นแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจ ที่น่า จะมีความคุ้ม แล้วก็มีจุดขายแล้วก็จุดเด่นที่สำคัญ เพราะฉะนั้นคือแพ็กเกจที่เราออกมาเนี่ยก็จะเป็น Gold Package กับ Platinum Package ซึ่ง Gold Package เนี่ยก็จะเป็นช่องต่างๆที่มีทั้งกีฬาสารคดีวาไรตี้นะฮะ กับราคาที่ค่อนข้างคุ้มมากนะครับคือถ้าเกิดซื้อทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยจ่ายแค่ 125 บาทต่อเดือนนะครับคุ้มมากนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจที่ รวมทุกอย่างครบถ้วนก็คือ Platinum Package ซึ่งแพ็กเกจของ Platinum เนี่ยก็ถูกมากเช่นกันก็ทั้ง2แพ็กเกจเนี่ย มันก็จะเป็นแพ็กเกจ Pay TV ที่น่าถูกที่สุดในตลาด น่าจะประหยัดที่สุดแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด นั่นคือจากแพ็กเกจจากคอนเทนต์จากอะไรต่างๆที่เรา launch ออกมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทั้ง Gold กับ Platinum เนี่ยน่าจะเป็นตัวชูโรงในการขยายรุกคืบเข้าไปในตลาดของ Pay TV ได้มากขึ้น
เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่าง